หน้าเขาตั้งใจมาทำให้ประเทศชาติ
ไม่แต่
ก็รู้ว่าตั้งใจถึง
ดีขึ้น
อ่า
อนุมัติให้เป็นไง
อ๋
อืม
จำได้ไหม
อ อ่ะ
ตอนพี่อยู่ อะไรที่บ้าน
เป็น อ่า
ที่ไหนที่อยู่หลัง
รอหนึ่ง
ไม่ใช่วัด
ไม่ใช่
อะไร
วัดสม
ไม่วั
บ้านไหน
ด อะไรวะ
ที่ไหนที่ไหน
ที่อยู่ตรงข้ามกับ
สวนเลื่อนเหรออะไร
กองทหารกองทหาร รักษาพระองค์ของพระองค์ท่าน
อ่า
เมืองเอก
อ่า
อ๋อ
นั่นน่ะ
อ๋อ
วันหนึ่งเนี่ยฝนตกพรำๆคุณตู่นี่เป็นตะกายอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
อ่าฮะ
อ่า
เราก็ให้ทหารไปรับ
อ่าฮะ
ถามบอกมาทำไม ผมอยากเป็นนายพลครับอ้าว
เอ้า เอาชื่อมา
ตั้งให้เลย
อ้าวเหรอ
ระหว่างที่มาขอน่ะ
อืม
ครับ
คุณป้อมคานตูดโด่งในบ้าน
อ๋อ
<laughs> คานตูดโด่งอยู่ในบ้าน
ขอเป็นผบ. พลสอง
อ๋อ
เออเอออ๋อเหรอ
นี่คือประวัติที่ไม่มีใครรู้
โอ
อ่า
้
สามปอสองปอ
แล้วทำไมให้อ่ะ
เอาแล้วทำไมให้อ่ะ
ให้เห็นว่าความตั้งใจ
เมตตา
อ๋
มี
อ๋อ
อ
แต่ให้ไปแล้วมัน ตั้งใจเห็นทำยังไงก็ทำไม่เสร็จสักที8 ปีแล้ว
เอ้า โอ
โอ้
บ้านเมือง้ชิบหายขึ้นทุกวันทุกวัน
โอ้ตาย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 
โอ้รู้งี้คือหมายถึงพ่อใหญ่มานั่งคิดรู้งี้วันนั้นไม่ให้ก็ดี
กูไม่น่าให้เลย
<laughs> เหมือนมีส่วนเลยใช่ไหมเออ
<laughs> อ่าอ่า
อ้าว